สวัสดีครับ อ่ะ ผมให้ดูอะไร คุณเห็นอันนี้ไหม นี่ ที่เป็นแท่งๆเนี่ย นะ เอ่อ เรียกว่าศิวลึง หรือลึงของพระศิวะนะครับ ก็เกี่ยวข้องกับ เดี๋ยวแป๊บนึงให้ดูชัดๆ เกี่ยวข้องกับเพศชายนะครับ เพศชาย นะ อ่ะ นะ อ่ะ กลับมา นะ ซึ่งวันนี้จะมาพูดเรื่องของเพศชายแล้วกันนะครับ คุณรู้ไหมว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่ถูกปกปิดเอาไว้ แล้วก็เป็นความ ไม่รู้ว่าเป็นความลับหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าโดยส่วนตัวผมเนี่ย ผมไม่เคยเข้าใจเรื่องนี้เลยครับ ตอนวัยรุ่นนะ จนผมได้เรียนรู้เรื่องพลังงานกฎแรงดึงดูดจิตวิญญาณ และได้เข้าถึงพลังงานบางอย่างนะครับ เอ่อ ผมได้รับรู้ครับว่า เฮ้ย พลังงานทางเพศ หรือพลังงานของผู้ชาย หรือพลังงานอะไรก็ตามครับ ที่เรียกว่าความเป็นชายเนี่ย ผม ผมรู้สึก เขาเรียกว่าอะไร ตื้นตันแล้วก็อึดอัดมากนะครับ ที่อยากจะบอกเรื่องนี้มาก แต่มันบอกทั้งหมดไม่ได้จริงๆ เอาเป็นว่ามาบอกคร่าวๆก่อนแล้วกันนะ ว่า โดยส่วนตัวนะ ทุกคนคงรู้ดีอยู่แล้วนะครับ ว่า ว่ามันมีเรื่องราวเหล่านี้ ถ้าประเทศไทยเนี่ยก็คือประหลัดขิกเนาะ อ่า ผมเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วก็ไม่เคยเชื่อนะ ไม่เคยเชื่อเรื่องเหล่านี้เลย เดี๋ยวผมขยับให้เห็นชัดๆ อ่า นี่ ผมแทบจะไม่เคยเชื่อเรื่องเหล่านี้เลยนะครับ เอ่อ จนผมมาเห็นที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย เขาก็จะมีเทศกาลนะ ที่เขาแห่เนี่ยแหละนะ ลึงอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีเนี่ยผมหาข้อมูลมา มีอินเดีย ภูฏาน กรีซนะ แบบโบราณนะครับ อิตาลี แล้วก็ไทยนะครับ แสดงว่า แสดงว่า โดนต้นไม้ แสดงว่าสิ่งที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้มันมีความหมายซ่อนอยู่ มันมีพลังอะไรซ่อนอยู่แปลกๆ และแน่นอนครับ สถานที่ที่ผมยืนอยู่เนี่ย มันก็เป็นภาษา เป็นสถาน <laughs> สถานที่ที่ผมยืนอยู่ มันก็เป็นสถานที่ที่ โอเค เหมือนจะพลังงานดี เหมือนจะเขาทำมาเพื่อเป็นอะไรบางอย่างนะครับ อ่ะ ผมให้ดู เป็นลานกว้างๆมากเลย แล้วมีศิวลึงอยู่ตรงกลางนะ แล้วผมให้ดูตรงนี้ อยู่ตรงนี้ แต่ละหินรอบๆครับ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเพศนะ อ่ะ ให้ดู อาจจะไม่ได้มาอนาจารหรืออะไรนะครับ นะ ไว้วันหลังผมจะพาเดินดู เนี่ย มันจะมีหินอยู่รอบๆนะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ ตรงนี้ก็หิน หิน หินตั้งล้อม เรียงล้อม ล้อมรอบ เป็นวงกลมกว้างๆเลย ซึ่งสถานที่นี้เนี่ยผมก็ชอบมานั่งเล่นนะครับ ตอนเมื่อ สิบปีที่แล้วมั้งนะ สมัยผมยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องพวกนี้เนี่ย ผมก็เอ๊ะทำไมมันสับปะดนจริงๆนะ มาสร้างอะไรแบบนี้มันไม่เห็นจะเจริญหูเจริญตาทำไมไม่ทำอะไรดีๆ จนผมเริ่มเข้าใจเรื่องของพลังงานกฎแรงดึงดูดจิตวิญญาณรวมถึง สิ่งที่มองไม่เห็นการสั่นสะเทือนต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินไปด้วยพูดไปด้วยแล้วกันนะ เพราะเรื่องนี้ไม่มีสคริปต์นะครับ เป็นสิ่งที่อยากจะมาแชร์กัน ผู้ชายทุกคนคงจะรู้ครับว่าตัวเองเหมือนมีอะไรอยู่บางมีอะไรอยู่ภายในตัวเองเยอะ ซึ่งนี้ผมไม่ได้มาพูดในเรื่องของพลังงานทางเพศนะ ไม่ได้มาสัปดนหรือพาคุณมางมงาย หรือหมกมุ่นอะไรอย่างนี้นะครับ ให้คุณเข้าใจเรื่องของสิ่งที่เรามองไม่เห็น แล้วคุณก็รู้ดีอยู่แก่ใจ คุณมีพลังงานอะไรบางอย่างครับ แล้วถ้าวันนี้คุณกำลังจะติดขัด คุณกำลังจะรู้สึกเหมือนตันๆ มันก็ บ่งบอกแล้วว่าคุณยังไม่ได้ใช้ คุณยังไม่ได้เข้าถึง คุณยังไม่ได้เชื่อ หรือคุณยัง ถูกตัดขาดจากสิ่งเหล่านี้อยู่หรือเปล่านะเนี่ยทุกๆหินเนี่ยจะมีนะนี่นี่เช่นหินอันนี้ นะ อ่าก็จะเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะมีเยอะครับมีเยอะ นะ ซึ่งคุณก็รู้ว่า ถ้าเรามองในยุคของเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยผมจะมองว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องงมงาย นะ ผมจะมองว่าเอ๊ะมันไม่ควรจะมากราบไหว้มันไม่ควรจะอะไร ซึ่งผมก็ไม่ได้กราบไหว้หรืออะไรแต่ผมเรียกว่าเข้าใจแล้วก็เคารพนะมันทำให้ผมเข้าถึง นะอ่ะอย่างนี้ด้วยนี่ ดูนี่ เห็นไหม เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินไปก่อนพอดีมีคนเขากำลัง เอ่อปรับทัศนียภาพตรงนี้ตัดหญ้าตัดอะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมเดินขึ้นไปข้างบนให้ เดี๋ยวเรามองดูจากมุมมุมสูง มันเป็นลานกว้างๆเลยนะ กว้างมาก เห็นไหม กว้างมาก พูดอะไรลืมเลยนะ <laughs> เดินเหนื่อยนะเดินขึ้นมาที่สูงขึ้นนะ เรื่องพวกนี้นะครับไม่ใช่เรื่องหมกมุ่นไม่ใช่เรื่องสัปดนหรือไม่ใช่เรื่องอะไรผมไม่ได้พาคุณมา รับรู้เรื่องอะไรที่มันไม่ดี แต่ผมจะให้คุณเข้าใจครับว่าผู้ชายของเราเนี่ย เออหรือพลังงานที่เป็นผู้ชายเนี่ย หรือผมเคยได้ยินเขาบอกว่าผู้ชายเนี่ยจะเกิดสองรอบ รอบแรกเนี่ยเกิดจากท้องแม่ รอบที่สองเนี่ยเกิดจากการตื่นขึ้นจากหลับไหล นะซึ่ง ผมไม่เคยเข้าใจครับจนผม ตื่นขึ้นจากหลับไหลครับ ผมเข้าใจว่าที่ผ่านมาชีวิตผมเนี่ย ไม่เคยเป็นลูกผู้ชายเลย ที่ผ่านมาในชีวิตผมเนี่ย เป็นเด็กผู้ชายครับเป็นบอย นะ จนผมเข้าถึงสิ่งที่ ที่ลึกระดับหนึ่งที่มีพลังงานที่อะไรอย่างเงี้ย ผมเลยเข้าใจครับว่า นี่สินะที่เขาเรียกว่าเปลี่ยนจากบอยเป็นแมน เปลี่ยนจากเด็กผู้ชายเป็นลูกผู้ชาย อันนี้ไม่ได้มาบอกว่าผมเป็นลูกผู้ชายแบบลูกผู้ชายตัวจริงแข็งแรงแข็งแกร่งนะ ช่วยเหลือผู้หญิงอะไรไม่ใช่อย่างนั้นนะ ไม่ใช่ซูเปอร์แมนไม่ใช่อะไร แต่มันคือพลังงานที่อยู่ภายในของเราครับ ที่เราเปลี่ยนจากเด็กผู้ชายกลายเป็นลูกผู้ชาย เอ่อ ผมเลยอยากให้คุณตระหนักครับในการเป็นชายของเรา ไม่ใช่เพื่อเป็นอีโก้อัตตา ไม่ใช่เพื่อขยายอำนาจ ไม่ใช่เพื่อทับถมผู้อื่นนะ แต่ เพื่อตัวเองครับ ความเป็นชายของเรามันคือเพื่อตัวเราเอง วันนี้ถ้าชีวิตคุณยังตันๆ ไปไม่ถึงไหน ไปไปไปได้เดินหน้าสี่ถอยหลังสามนะ แล้วถ้าคุณเป็นผู้ชาย ผมอยากให้คุณเคารพในความเป็นชายของตัวเอง เริ่มต้นกล้าที่จะ ยอมรับในสิ่งที่เราไม่เคยยอมรับ หรือทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำ ยกตัวอย่างเนี่ย สิ่งที่ปลดล็อกผมจริงๆเนี่ย มันคือ ผม ยอมรับในสิ่งที่ผมไม่เคยยอมรับ คือเรื่องพวกนี้คือเรื่องที่เหมือนจะงมงาย ผมเป็นคนไม่ชอบอะไรงมงายนะ แล้วก็ไม่ค่อยเชื่ออะไร อีโก้สูงอัตตาสูง ดูสิ การที่ไม่งมงาย ไม่ ไม่กราบไหว้ ไม่อะไรก็กลายเป็นอีโก้อัตตาเหมือนกัน จนผมเริ่มเข้าใจและศึกษามากขึ้น ทุกๆอย่างมีเหตุและผล คนโบราณมีสติปัญญามากกว่าเรา คนโบราณรู้เทคโนโลยีอะไรมากกว่าเราเยอะมาก แต่เราครับ มีแค่โทรศัพท์เครื่องเดียว มีแค่ Google มีแค่ เอ ไอ แล้วบอกว่าเรามีภูมิปัญญามากกว่าคนโบราณ ผมคิดว่ามันคงจะไม่ใช่นะ ผมได้คุยกับพี่ท่านหนึ่งนะครับนะ ที่ผ่านมาเนี่ย เขาบอกว่าเนี่ยยุคเขาไม่มีที่ดินไม่มีอะไรนะ ดูพวกคนมีที่ดินเยอะสินะ เรามายุคนี้สิ ลองรีเซ็ตทุกอย่างให้เท่ากันสิ เขาว่า หรือว่าเด็กเขาว่านะ หรือว่าเด็กรุ่นใหม่ที่เท่าๆกันเนี่ย ไปได้ไกลกว่าคนยุคก่อนแน่นอน ผมก็ได้แต่ฟังครับ แต่ผมไม่สามารถพูดได้ ผมจะบอกว่าสิ่งที่ ความคิดแบบนี้ หรือสิ่งที่การพูดแบบนี้ มันเป็นเรื่องของอีโก้และอัตตา คนเราอ่ะมักจะคิดว่า นี่แหละ เอ่อ ฉันรู้มากกว่า ลองรีเซ็ตให้ทุกคนเป็นศูนย์เท่ากันสิ หรือจนเท่ากันสิ ฉันคงจะทำได้ดีกว่านี้ ก็คุณโทษสภาพแวดล้อมภายนอก คุณคิดว่าคุณมีทรัพยากรภายนอกเพียงพอ คุณคิดว่าคุณทำอะไรมากพอ คุณคิดว่าคุณเก่งกว่าคนอื่น นู่นนี่นั่น แต่จริงๆแล้วมันคือการมองเห็นในสิ่งที่มองไม่เห็น การเข้าใจในสิ่งที่ไม่เข้าใจ การรับรู้ในสิ่งที่เรายังไม่รู้ ถามว่ามันเกี่ยวอะไรเนี่ย ผมเอามาพูดมั่วปนกันทำไม อยากให้คุณเข้าใจครับว่า ว่า โลกใบนี้มันไม่ได้ทำงานในในแบบที่เราเข้าใจ โลกใบนี้ไม่ได้ดำรงอยู่ในแบบที่เรารู้แค่ด้านเดียว มันมีอะไรหลายๆด้านมากๆที่จะเปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวเรา เปลี่ยนความคิดเรา เปลี่ยนความรู้สึกเรา รวมถึงเปลี่ยนแปลงจิตใจเราได้ นะ ขอเดินต่อนิดนึง นะ ยังไม่รู้ว่าจะจบคลิปนี้ยังไงนะ ไปเรื่อยๆ เดินขึ้นบันไดอีก ก็ นั่นแหละครับนะ <laughs> พูดยากมากเลยเรื่องพลังงานตรงนี้เนี่ยนะ เพราะมันดูเหมือนงมงาย ดูเหมือน เอ่อ พาหมกมุ่นเนาะ อืม ก็เอาเป็นว่า เร็วๆนี้เนี่ยมันมีคนเนี่ย feedback มาหาผมเยอะมากว่าอยากเรียนแล้วนะครับ เรื่องเกี่ยวกับพลังงานของผู้ชายนะ ผมก็เลยจัดเตรียมคอร์สเอาไว้ให้นะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังรวบรวมหรือเรียบเรียงเนื้อหาอยู่ ตอนแรกว่าจะสอนแค่ห้าวัน ตอนนี้เนี่ย เนื้อหาเนี่ยผมจะเอาเรื่องกฎแรงดึงดูดจิตวิญญาณควอนตัมฟิสิกส์ใส่เข้าไปด้วย แล้วก็เอาเรื่องพลังงานทางเพศ พลังงานผู้ชาย พลังงานเกี่ยวกับการตื่นของ เอ่อลูกผู้ชายนะ และเข้าใจระบบของผู้ชายทั้งหมดเนี่ยเอามาใส่ด้วย อาจจะต้องสอนถึง สิบห้า วันนะครับ ก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะ ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับเรื่อง อย่างเงี้ยนะ อ่ากฎแรงดึงดูดจิตวิญญาณ ควอนตัมฟิสิกส์นะครับ รวมถึงสิ่งที่เรามองไม่เห็นการนั่งสมาธิ รวมถึงพลังงานนะครับของผู้ชายเนี่ย ก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เพราะตอนนี้เปิดรับสมัครแล้วนะครับ เอ่อ สอน สิบห้า วันนะ ราคา ห้าพันเก้าร้อย บาท เป็นสอนสดนะครับ จะสอนในช่วงเดือนพฤษภาคมนะ ส่วนวันที่เดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีหนึ่ง ห้าพันเก้าร้อย บาท ถ้าใครนะครับ ถ้าใครสมัครภายใน เอ่อ ก่อนเดือนพฤษภาเนี้ย อ่ะ ก่อนเดือนพฤษภานี้ สี่พันห้าร้อย บาทผมให้เลยนะ ตอนนี้เนื้อหาเนี่ยก็ลากยาวไป สิบ กว่าวันแล้ว ผมเลยได้มา คิดว่าน่าจะต้องสอนถึง สิบห้า วัน ก็เลยทำเป็นคอร์สทุ่นเวลา สิบห้า ปีสร้างคัมภีร์ สิบห้า วัน เวอร์ชั่นผู้ชายแล้วกันนะ และในคอร์สนี้ครับต้องขออภัยจริงๆครับ มีแต่ผู้ชายเท่านั้นที่จะได้เรียน เพราะว่าจะได้เปิดอก เปิดอกคุยกัน พูดคุยกันแบบผู้ชายผู้ชายนะ จะได้ไม่ต้องมานั่งเขินอายหรือพูดได้ไม่เต็มปาก คอร์สนี้เลยจะได้ข้อมูลแบบลึกลับเฉพาะผู้ชายเท่านั้นนะ ก็เลยฝากเอาไว้แล้วกันครับนะ ใครที่สนใจสามารถสมัครได้แล้วนะครับ ก่อนเดือนพฤษภา สี่พันห้าร้อย บาท หลังจากเดือนพฤษภาแล้ว ห้าพันเก้าร้อย บาท เรียนสด สิบห้า วันครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ